ครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ การทำ ยำปลากระป๋องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับ วันนี้ได้ข้าวสวยร้อนๆนะครับหุงเสร็จใหม่ๆนะครับข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของ ความหอมอร่อยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งได้ผักติ้วมาแบบนี้ด้วยนะครับ กินเข้ากันกับยำปลากระป๋องมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมมีปลากระป๋องลองทำตามผมดูก็ได้นะครับวิธีทำก็ง่ายแล้วก็ไม่มีความซับซ้อนนะครับ สำหรับท่านที่ชอบกินกับผักสดจะกินกับผักชนิดอื่นๆก็ได้นะครับ เข้ากันอย่างดีนะครับแต่ว่าที่ผมชอบผักติ้วเพราะว่า มันจะมีรสชาติ เปรี้ยวๆนะครับเวลากินก็จะเข้ากันนะครับ เลยครับ อืม อืม ม้วนแน่นๆนะครับโมลตังๆบานก็ จุด จุดก็คือ เนี่ยมากิน กับ ยำอันนี้ครับ มันลวก มูลตังๆแบบ ม้วนแน่นๆครับ อืม ไงนะ วะ ลวกหนึ่งใบกระเดากระเดา <coughs> อืม จะเห็นว่าเน้นกินไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะอร่อยมากนะครับ แม่จริงๆอ่ะคุณคุณแม่สอนว่าไม่ให้พูดเวลาทานข้าวนะครับ แต่ว่า ก็ ต้องมีพูดบ้างนะครับ เพราะว่าอร่อยจริงๆนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่า ทำทานได้ทั้งครอบครัวแล้วก็กินกับผักสดนี่คือที่สุดนะครับ อื้อหือ อย่างหนักแมวเวีย โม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  หกบายหกบายเลย อร่อยสถานยุทธจักร ทำง่ายมากนะครับ ไม่คิดว่าของที่ทำง่ายๆแบบนี้จะอร่อยได้ขนาดนี้นะครับ อืม แกะไป ผักหมดก่อน ผมชอบมากนะครับ ชอบผักมาก อืม หมดแล้วอ่ะ ใส่เครื่อง ดูครับ คำโตๆ เนื้อปลา ซอสมะเขือเทศ คุณแม่สอนผมว่า เวลาทานข้าวต้องทานให้หมดนะครับ ทั้งในส่วนของกับข้าวเองแล้วก็ ข้าวที่เราตักมานะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง เห็นถึงคุณค่าของอาหารนะครับ ข้าวแต่ละเม็ดกว่าจะ ได้มาให้ทานนะครับ อย่างครอบครัวผมเองบ้านผมก็ประกอบอาชีพทำนานะครับ ทำเกษตรกรรม ก็ทราบดีนะครับถึง ความยากลำบากในการทำนานะครับ ดังนั้นกว่าที่จะได้เป็นเม็ดข้าวมาให้กินนะครับ เป็นอาหารต่างๆให้เราได้ทาน เราก็ต้องเห็นคุณค่าแล้วก็ทานให้หมดทุกครั้งนะครับ นะครับ เสียดายนะครับ ผักหมดไปก่อนนะครับ คราวหลังต้องจัด ผักเยอะๆกว่านี้นะครับ อืม อืม สะอาดหมดจดนะครับ แทบไม่ต้องล้างจานกันเลยก็ว่าได้ ครับ อันนี้ก็ เป็นการรับประทานอาหารเย็นนะครับ ซึ่งก็เป็นการทำอาหารทานทุกเย็นของผมอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะฝากในส่วนของ ช่องนะครับ โฮปบายกับหมอเอกนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่าน มาดูวิธีการทำอาหารนะครับที่ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ เป็นอาหารง่ายๆนะครับบ้านๆทำกินกันได้นะครับ แล้วก็ มาดูหมอเอกทานข้าวนะครับ มาร่วมทานข้าวกันตอนเย็น ในส่วนของช่องของผมนะครับ นอกจากในส่วนของการทำอาหารแล้วนะครับ ยังมี การนำเสนอในเรื่องของศิลปะประวัติศาสตร์ แล้วก็โบราณคดีด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองเป็นนักโบราณคดีนะครับ แต่ทำไมถึงเรียกหมอเอก เดี๋ยวคลิปหน้ามาเฉลยนะครับว่า เรียกหมอเอกแล้วทำไมถึงได้เป็นนักโบราณคดีนะครับ อ่ายังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ สวัสดีครับผม